วันนี้สหรัฐอเมริกายอมรับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเอกสารที่หลุดออกมานั้น CDC นะครับหรือศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับว่าเป็นเอกสารจริงนะครับเอกสารนี้ที่หลุดออกมาคงสะท้อนให้เห็นว่าสงครามไวรัสที่เคยไม่เข้าไม่เคยยอมรับตอนนี้ยอมรับแล้วนะครับว่ามันเป็นสงครามไวรัสที่ผ่านมาผมพูดเรื่องนี้มามากกว่า1ปีบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เขาเรียกว่าสงครามไวรัสการออกมายอมรับ นครับของสหรัฐอเมริกาว่าเป็นสงครมไวรัสนะครับแล้วก็เป็นผลการวิจัยที่ออกมาแล้วพบว่านะครับสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุอินเดียนั้นมีความรุนแรงซึ่งเริ่มต้นแพร่ระบาดในอินเดียต่อมาตอนแรกก็ใช้ชื่อว่าสายพันธุ์อินเดียต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นสายพันธุ์เดลต้า สวัสดีครับพบกับผมเทิศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในกะารเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ทั้งสถานการณ์ความรุนแรงตะวันออกกลางรวมทั้งสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวในฝั่งยุโรปเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเริ่มต้นที่อังกฤษ นะครับก็มีการเชิญชวนผู้หญิงที่มีการตั้งครันเข้าทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่เสี่ยงป่วยหนักจากสายพันธุ์เดลต้าหน่วยงานสาธารณสุขของอังกฤษนะครับเรียกร้องให้หญิงตั้งครันเข้ารับทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้มากกว่านี้หลังจากผลการวิจัยแห่งชาติพบว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าดูเหมือนจะทำให้ผู้หญิงตั้งครันเสี่ยงมีอาการ รุนแรงนะครับกว่าคนปกติหัวหน้าที่ปรึกษาผดุงครนแห่งอังกฤษนะครับเขียนจดหมายถึงแพทย์ชวเวดนะครับปฏิบัติทั่วไปและพยาบาลผดุงคัรเ,เรียกร้องให้พวกเขารณรงค์การฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับหญิงมีคันเนื่องจากข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าหญิงตั้งครรภในโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อโควิด -19 มีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้น นในขณะที่อังกฤษตอนนี้ยังคงเปิดประเทศนะครที่สําคัญก็คือว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติเลิกการสวมหน้ากากนะครับแล้วก็ยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์และมาตรการเคอร์ฟิวนะครับแล้วก็ยกเลิกการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยในขณะที่สายตาสายพันธุ์เดลต้าน่าจับตามองนะครับจีนกําลังศึกษาฉีดวัคซีน3มเข็มให้กับคนอ่อนแอ จีนกำลังทำการศึกษาว่ามีความจำเป็นหรือไม่ที่ต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 กระตุ้นให้กลุ่มคนอ่อนแอทั้งหลายเช่นคนสูงวัยกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวหรือกลุ่มคนที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงสูงท่ามกลางการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธ์เดลตา้าขณะที่ประเทศแห่งนี้พบผู้ติดเชื้อในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นอย่างน่ากังวลนะครับในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจในะครับก็คือ แทนจะได้เงินไม่ครบคนขับคนงานขับรถตักดินองค์กรทำลายทำลายอาคารสร้างใหม่พังยับเยินข้อพิพาทเกี่ยวกับค่าจ้างในเมืองทางตะวันตกของเยอรมนีนะครับลามบานปลายเป็นเหตุอรารวาสคุ้มครั่งนะครับแบบไม่เคยเห็นบ่อยนักนะครับคนงานรายหนึ่งระเบิดอารมณ์ใช้รถตักดินทุบอาคารที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ นะครับซึ่งเขาเป็นคนสร้างพังเสียหายอย่างยับเยินอาคารอพาร์ตเมนต์นะครับแนวราบที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆในเมืองบัมเบิร์กของเยอรมนีอยู่ในสภาพหน้าต่างพังและระเบียงถูกฉีกเป็นชิ้นๆและพบเห็นเศษคอนกรีตกระจัดกระจายไปทั่วจากเดิมที่พร้อมจะเปิดให้บริการอยู่แล้วบัดนี้บรรดาผู้อาศัยที่เตรียมเข้าพัก ในอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวจําเป็นจะต้องรอไปอีกหลายเดือนจนกว่าจะมีการซ่อมแล้วเสร็จนะครับสลับผู้ก่อเหตุนั้นคือนายมาจิจาพีวัย47ปีได้รับฉาย,ยาจากสื่อมวลชนนะครับเยอรมน,นีว่าเป็นแลมโบรถตักอย่างไรก็ตามเขามีสิทธิ์ติดคุกได้ถึง5ปีหลังตำรวจเยอรมน,นีเปิดการสืบสวนคดีอาญา ตามข้อกล่าวหาทำลายทรัพย์สินเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจากความขัดแย้งกลัวไม่ได้เงินก็เลยฉุนในขณะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดิจิตอลไร้มนุษย์นะครับในชนบทสวีเดนเปิดมา3ปีขายดีคึกคักขยา,ายตัวแล้วนะครับกว่า30ประเทศนักธุรกิจนะครับผู้เห็นโอกาสทางการตลาดของซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในชุมชนเขาเป็น1ผู้ตั้งนะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเกตฟินะครับและรับผิดชอบในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหรือ CEO โดยออกแบบให้ลิฟต์มีรูปโฉมนะครับงดงามอบอุ่นและใช้เทคโนโลยีลดการกระตุ้นการดำเนินงานได้2หมวดใหญ่คือการจ้างคนงานนะครับค่าเจ้าพื้นที่ตั้งร้านพร้อมเทคโนโลยีช่วยบริหารสต็อกสินค้า นะครับโบกมืออำลาผู้บริโภคกันไปละร้านแล้วร้านเล่าสำหรับกิจการขา,ขายของชำในพื้นที่ชนบทต่างๆของสวีเดนเพราะไม่สามารถแก้ปัญหารายได้ต่ำหรือกระทั่งรายได้าขาดทุนสูงในรอบ25ปีที่ผ่านมาจะหมนร้านตั้งแต่ซ u เปอร์มาร์เก็ตสโตร์นะครับไปจนถึงร้านสะดวกซื้อเล็กๆจิ๋วๆหดตัวลง จากที่เคยมีจำนวนกิจกรรมรวม17,169ร้านในปี1996ก็ทยอยหายหน้าไปพอมาถึงปี2020ตัวเลขลดลงมาเป็น5,180ร้านนะครับก็เป็นการพัฒนาในช่วงโควิด -19 ท,ที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดนะครับในขณะที่เลวทะลุนรก ตำรวจทำการจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอึง้งขับรถด้วยความเร็ว209กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ้างว่ารีบไปเข้าห้องน้ำ <c oughs> หญิงคนหนึ่งถูกยึดรถนะครับหลังจากถูกตำรวจจับได้ว่าซิ่งด้วยความเร็ว130ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ209กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนสาย M1 ในอังกฤษจากการเปิดเผยของตำรวจฮะดาบิเชีย re. เมื่อวันเสาร์ที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาคนขับรถ Mercedes-Benz G Wagon ถูกเรียกให้จอดบริเวณทางแยกแห่งหนึ่งนะหลังถูกกล้องบันทึกได้ว่าสิ่งด้วยความเร็ว113ไมล์ต่อชั่วโมงหรือราว181กิโลเมตรต่อชั่วโมงเธออ้างกับตำรวจว่าเธอขับเร็วเพราะอั้นไม่ไหวต้องเข้าห้องน้ำอย่างแรงอย่างไรก็ตามตำรวจตั้งก้อสังเกตว่าเธอขับรถด้วยความเร็วแล่นผ่านสถานีบริการ แห่งหนึ่งมาโดยไม่มีการแวะจอดนะครับท่อยถแถลงตำรวจตำรวจระบุว่าได้ทำการยึดรถคันดังกล่าวไม่ได้เผยว่าผู้หญิงรายนี้ถูกลงโทษใดๆหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งมีการผู้ครอบครองใบอนุญ,ญาตดังชั่วคราวไม่มีผู้ดูแลมาด้วยรายนี้อ้างว่าเธอขับรถเร็วเพราะว่าเข้าห้องน้ำตกลงก็ทำการยึดรถไว้นะครับในเรื่องของตะวันออกกลางนะครับกองทัพปะทะกับ กลุ่มตาลิบันของอัฟกานิสถานนะครับก็ปรากฏว่าที่บริเวณเมืองเฮรัตทหารระดับสูงโดนประหารหลังถูกจับเป็นเฉลยศึกนะครับกองกำลังอัฟกานิสถานและกลุ่มตาลิบันปะทะกันบริเวณชานเมืองเฮรัตอีกรอบหนึ่งในวันเสาร์ที่31นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมาหนึ่งวันหลังจากที่ตำรวจคุ้มกันนายหนึ่งเสียชีวิตระหว่างที่สำนักงานสหประชาชาติ ในเมืองทางตะวันตกของอัฟกานิสถานถูกรอบสังหารถูกรอบอก่อเหตนะุโดยกลุ่มตาลิบันกันเดียวกันมีเจ้าที่ทหารอะดับสูงคนหนึ่งถูกกลุ่มนักรบนะครับประหารชีวิตหลังโดนจับตัวในเมืองเดียวกันความรุนแรงกระพือขึ้นทั่วประเทศ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเมื่อนักรบบุกโจมตีอย่างกว้างขวางในขณะที่กองกําลังต่างชาตินําโดยสหรัฐอเมริกาเริ่มถอนทหารน,นะครับแล้วก็ถอนกําลังเป็นชุดแรกแล้วก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนาโตซึ่งตอนนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วกลุ่มตริบันยืดพื้นที่ต่างๆนะครับทั่วทั้งอัฟกานิสถานในนั้นก็รวมถึงเฮรัตดินแดนที่นักรบกลุ่มนี้สามารถเข้าควบคุมตัดผ่านแดน2แห่ง ที่อยู่ติดกับอิหร่านและก็เติร์กเมกิสถานเช่นกันนะครับนีบนค่คือสถานความรุนแรงที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้เป็นเรื่องเอกสารหลุดนะครับสหรัฐยอมรับสงครามโควิดเปลี่ยนไปนะครับพบการฉีดวัคซีนครบแล้วแต่ติดเชื้ออาการหนักเสียชีวิตกว่า6.5พันราย สงครามการต่อสู้นะครับโควิด -19 เปลี่ยนไปสืบเนื่งมาจากสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดได้ง่ายจากคํากล่าวของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ CDC นะครับส่งสารอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการบังคับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฉีดวัคซีนและกลับมาสวมหน้ากากโดยทั่วไปทามกลางข้อมูลที่พบว่าการฉีดเคสวัคซีนครบแล้วแต่ยังติดเชื้อจำนวนมากในนั้นยังติดเชื้ออาการหนัก และเสียชีวิตแล้วจำนวน6,500รายใน,นกรับสำบ uters, Ang, นักข่าวรอยเตอร์อ้างอิงในกรเอกสารในภายในของ CDC ระบุว่าตัวกลายพันธ์สายพันธุ์เดลต้าซึ่งพบครั้งแรกในอินเดียตอนนี้เป็นตัวกลายพันธ์หลักทั่วโลกสามารถติดต่อได้ง่ายพอๆกับโรคอีสุกอีใสาสามารถแพร่กระจายได้เร็วและง่ายกว่าไข้หวัดมันสามารถแพร่กระจายเชื้อได้แม้กระทั่ง จากคนที่ฉีดแล้วและอาจเป็นต้นต่อของอาการป่วยหนักกว่าสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้เอกสารที่มีการระบุว่าการปรับปรุปรงการสื่อสารเกี่ยวกับเคสฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบแล้วแต่ยังติดเชื้อนะครับประสิทธิภาพวัคซีนนะครับระบุว่าตัวกลายพันธุ์ตัวนี้จําเป็นต้องใช้แนวทางใหม่เพื่อช่วยให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายในนั้นก็รวมถึง าการส่งเอกสารอย่างส่งสารอย่างชัดเจนว่าบุคคลที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมีโอกาสป่วยหนักหรือเสียชีวิตมากกว่าคนฉีดแล้วประมาณ10เท่านะครับยอมรับว่าสงครามเปลี่ยนไปแล้วเอกสารระบุเช่นนั้นเลยนะครับปรับปรุงการสื่อสารเกี่ยวกับความเสี่ยงรายบุคคลในหมู่คนนะครับที่ฉีดวัคซีนแล้วในคําแนะนําด้านมาตรการป้องกันไว้ก่อนนานานั้นรวมถึงการังคับฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกอบอาชีพด้านสา,าสุข เพื่อปกป้องกลุ่มคนอ่อนแอและหวนกลับมาสวมหน้ากากโดยทั่วไป CDC ยอมรับว่าเอกสารฉบับนี้เป็นของจริงหลังจากที่หนังสือพิมพ์บัวจิงตันโพสต์นำเสนอรายงานข่าวนี้เป็นแห่งแรกแม้คนฉีดวัคซีนแล้วเป็นไม่เป็นไปตามนะครับเป็นไปได้น้อยที่จะติดนะครับแต่ครั้งนี้เขาติดติดเชื้อตัวกลายพันธ์สายพันธุ์เดลต้าในขณะที่เวลานี้พวกเขาก็เหมือนคนที่ยังไม่ได้มีการฉีด นะครับสำหรับคนฉีดไปแล้วที่สามารถติดเชื้อสู่คนอื่นได้เช่นกันต่างจากตัวไกลพันธ์ุอื่นๆก่อนหน้านี้ CDC รายงานว่าจนถึง26กรกฎา,าคมมีผู้ฉีดครบแล้วแต่ยังติดเชื้อนะครับด้วยอาการาหนักหรือเสียชีวิต6,587ไร่รายในขณะที่ CDC หยุดรายงานเคสฉีดแล้วครบแล้วยังติดอาการเล็กน้อยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแต่ใน รายงานล่าสุดของพวกเขาก็ประมาณการว่าหน้าจะมีผู้ติดเชื้อบแบบแสดงอาการ35,000รายต่อสัปดาห์ในสหรัฐอเมริกาแพทย,ย์ใหญ่ฮะเอนดูนีเปาซีของสหรัฐอเมริกานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อนะครับติดเชื้อระดับสูงของสหรัฐอเมริกาเผยกับบรอยเตอร์ว่าคาดว่าการฉีดวัคซีนซึ่งเวลานี้เพิ่งอยู่ในขั้นได้รับอนุญาตให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจะเริ่มได้รับอนุมัติจากคณะ กรรมการผู้ควบคุมระเบียบโดยสมบูรณ์ในเดือนสิงหาคมซึ่งมันน่าจะโน้มน้าวให้ประชาชนเข้าฉีดวัคซีนได้มากขึ้นในเวลานี้นะครับประชากรในสหรัฐอเมริกาวัยหนึ่งใน3ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วแต่พื้นที่ต่างๆที่มีอัตราการฉีดวัคซีนขั้นต่ำพบผู้ติดเชื้อเคสใหม่นะครับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเจ้าที่เกรงว่าอีกไม่นานนะครับ จะเหมือนผู้เข้าร่วมการรักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็น2เหตุการณ์ที่สำคัญเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับเรื่องของสายพันธุ์เดลต้ากำลังอาการหนักนะครับและกำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็สามารถติดโควิดได้ คนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนโควิด -19 ก็มีอาการที่จะป่วยมากขึ้นถึง10เท่าตัวจากเอกสารนี้คงบ่งชี้ชัดเจนว่าสายพันธุ์เดลต้านั้นรุนแรงกว่าสายพันธุ์ทั่วไปนะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของตะว,วันออกกลางนะครับกลุ่มตาดิบานเข้าทําการยึดพื้นที่ในอัฟกานิสถานสถานการณ์ดุแรงขึ้นนะรัสเซียยังคงให้การสนับสนุนในกลุ่มตาดิบันในขณะที่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้ขนกองกำลังของสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานนะครับกองกำลัง UN ซึ่งอ้างว่าเป็นกองกำลังสันติภาพตอนนี้ก็กำลังถอนตัวแล้วก็ถูกโจมตีอย่างเป็นทางการในเชิงงานสังเคราะห์ทั้งสองกรณีนะครับโดยเฉพาะในตะวันออกกลางก่อนนะครับคงเห็นได้ชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไป แทรกแซงกิจการภายในในอัฟกานิสถานสุดท้ายกลุ่มตาลิบันก็ลุกือขึ้นมาสงครามครั้งนี้กลายเป็นเริ่มก่อตัวมาจากการปลูกฝังทางความคิดการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการเริ่มต้นก็เกิดการก่อการร้ายนะครับกลายเป็นสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นและยาวนานหลายสิบปีนะครับต่างชาติอย่างสหรัฐอเมริกาและก็กลุ่มนาโตที่อ้างกลุ่ม UN เเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ฮะ กลุ่มนี้ก็จะชนะมาโดยตลอดแต่คราวนี้ต้องพ่ายแพ้นะครับต้องหลบหนีออกจากพื้นที่เพราะสู้มายาวนานและไม่มีโอกาสจะเอาชนะได้เพราะอาวุธต่างๆได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มของรัเสเซียและตะวันออกกลางเริ่มรวมตัวกันนะครับมุ่งหน้าเล่นงานสหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโตในหลายพื้นที่ในตะวันออกกลางจุดที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในนะครับและเข้าทําการยึดครองแหล่งน้ํามันตอนนี้กลับกลายเป็นการถูกโจมตีอย่างหนัก นะครับทำให้สหรัฐอเมริกากับกลุ่มนาโตต้องถอนกําลังทหารออกจากพื้นที่ตะวันออกกลางโดยส่วนใหญ่ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือเรื่องของโควิด -19 วันนี้สหรัฐอเมริกาย,ยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเอกสารที่หลุดออกมานั้น CDC นะครับหรือศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับว่าเป็นเอกสารจริงนะครับเอกสารนี้ที่หลุดออกมาคงสะท้อนให้เห็นว่าสงครามไวรัส ที่เคยไม่เขาไม่เคยยอมรับตอนนี้ยอมรับแล้วนะครับว่ามันเป็นสงครามไวรัสที่ผ่านมาผมพูดเรื่องนี้มามากกว่า1ปีบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เขาเรียกว่าสงครามไวรัสการออกมายอมรับนะครับของสหรัฐอเมริกาว่าเป็นสงครามไวรัสนะครับแล้วก็เป็นผลการวิจัยที่ออกมาแล้วพบว่านะครับสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนั้นมีความรุนแรงซึ่งเริ่มต้นแพร่ระบาดในอินเดีย ต่อมาตอนแรกก็ใช้ชื่อว่าสายพันธุ์อินเดียต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นสายพันธุ์เดลต้าการตัดสินใจเปิดประเทศการตัดสินใจเลิกมาตรการต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับและชัดเจนว่าสิ่งที่เขาทานั้นผิดแลกเขาก็เร่งทําการแก้ไขสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นและและที่สําคัญก็คือว่าเราคงเห็นชัดเจนว่ามาตรการหรือว่าสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นตอนนี้เรื่องสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสพูดได้เต็มปากแล้ว นะครับที่ผ่านมาเป็นเชิงงานสังเคราะห์คราวนี้มีหลักฐานอ้างอิงยืนยันว่าเป็นสงครามไวรัสแล้วก็เกมก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะการฉีดวัคซีนเริ่มไม่ได้ผลนะครับต้องไปทำาไฮะไปหาวัคซีนตัวใหม่นะครับเพื่อที่จะป้องกันโควิด1 9ใคีนกลฉีดไปแล้วป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ใครไม่ฉีดเลยมีโอกาสติดแล้วก็มีอาการหนักนะครับมากขึ้นถึง10เท่าแต่อย่างไรก็ตามมีคน เสียชีวิตและติดแล้วนะครับมากกว่า6,500รายในยสหรัฐอเมริกาสงครามไวรัสยังไม่จบเพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับฝั่งสาภาพยุโรปถอนกาลังทหารยกเลิกสงครามอาวุธมุ่งหน้าเข้าสู่สงครามไวรัสนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีการติดเชื้อโควิด -19 เพื่อเร่งปฏิกิริยาเพื่อขายวัคซีนตัวใหม่นั้นมีความเป็นไปได้สูงและตอนนี้เริ่มเร่งในเหมือนกัน นครับบริษัทหนึ่งโดยเฉพาะไฟเซอร์มีการประเมินนะครับว่าเขาจะทำรายได้มากกว่า1.9ล้านล้านบาทในการขายวัคซีนนะครับที่ผลิตโดยฝั่งสหรัฐอเมริกาและร่วมมือกับเยอรมน,นีนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์ยิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ